สวัสดีครับ ก็พบกับช่อง Xmax ในเมืองนะ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกคนนะครับ วันนี้ก็เบิกอะไรมาแล้ว ของจากศูนย์ยามาฮ่า ที่จะเตรียมมาทำสี ชิ้นแรกก็จะเป็น ฝาข้างขวา ชิ้นนี้ นี่ ชิ้นนี้เลย ชิ้นใหญ่เลยเนี่ย อืม ราคาชิ้นนี้ก็จะอยู่ที่ ราคาอยู่ที่ เจ็ดร้อยหกสิบเอ็ด บาท แล้วก็ชิ้นต่อไปก็จะเป็น ฝากาบล่างฝั่งซ้ายนะ ผมก็ไม่รู้ชื่ออะไร ชิ้นนี้อยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบ บาท นี่นะ สีแดงนี้เราเบิกมาเป็นสีแดง อยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบ บาทชิ้นนี้ ชิ้นต่อไปก็เป็น แผ่น รองพักเท้า นี่ชิ้นใหญ่เลย ชิ้นใหญ่เลย นี่ แผ่นรองพักเท้า เบิกของศูนย์มาหมดเลย ชิ้นแผ่นรองพักเท้าก็จะอยู่ที่ราคา สามร้อยสี่สิบสอง บาท และชิ้นต่อไปก็จะเป็น ชิ้นนี้ อ่า ชิ้นที่อยู่หน้ารถนะครับ ชิ้นนี้ เป็น ฝาครอบแบต ชิ้นนี้ ชิ้นนี้ก็จะอยู่ที่ราคา ฝาครอบ เอ้ยไม่ใช่ ฝาครอบไฟหน้า ฝาครอบแบต ฝาครอบไฟหน้า ชิ้นนี้อยู่ที่ประมาณ อยู่ที่ เจ็ดร้อยแปดสิบสอง บาท ชิ้นนี้ ฝาครอบไฟหน้า ที่อยู่บนไฟรถนะครับ ชิ้นนี้เอง แล้วก็ชิ้นต่อไปก็เป็น ฝาครอบแบต นี่ ชิ้นนี้ ฝาครอบแบต ชิ้นนี้ก็อยู่ที่ อยู่ที่เท่าไหร่เอ่ย ฝาครอบแบตเตอรี่อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด บาท นี่ชิ้นนี้ฝาครอบแบต ไว้ก็เป็นชิ้นต่อไป เป็น มือเบรก อ่า มือเบรกขวา ชิ้นนี้ ของยามาฮ่า ชิ้นมือเบรกขวาก็อยู่ที่ราคา สองร้อย สองร้อยแปดสิบสาม บาท ฝาครอบแบตเตอรี่ก็ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด บาท ต่อไปก็เป็น ตัว ตัวแคม เนี่ยใน ในส่วนเขาบอกว่าเป็นตัวแคม ชิ้นนี้นะที่นี่นะคู่นี้นะ ก็อยู่ที่ราคา อยู่ที่ราคา เดี๋ยวดูราคาก่อนนะ นี่เอาหมุดก่อนกัน เดี๋ยวเราหาราคาแป๊บ หมุดนี่ก็ เราเบิกมา หมุดนี่ก็อยู่ที่ ตัวละหกบาท เอ้ย จำนวนสี่ตัวราคาตัวหน่อยก็ ราคาตัวหน่อยก็ตัวละหกบาท นี่นี่เจอราคาแคมละ ไอ้แคปราคาแคป ตัวสีเหลืองนะครับเมื่อกี้ก็ อยู่ที่ราคาตัวหน่อยก็ นี่นี่ ตัวละห้าบาท เราสั่งมาสองตัวนะ ก็ไม่มีอะไรละ หมดแล้ว แต่เดี๋ยวก็ จะ ทำสีอะไรเดี๋ยวก็ เรารอดูติดตามกันอีกทีนึง นะครับ ว่าจะเป็นสีอะไร สีอะไร ลายอะไรแบบไหนรอชม แล้วก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ช่องเราด้วย ช่อง Xmax ในเมืองนะครับ เรากำลังหัดทำช่อง ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะจ๊ะขอบคุณครับ